กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องพ่อปู่นาคมหาลาภ เบิดเปเลยเด้อข้าน้อยเด้อ <coughs> เอาผ่านไปสำหรับเลขลาวเมื่อวานนี้ มีผู้ใดพากันได้นำแน่บ่น้อ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำเด้อ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำพี่น้อง ได้แล้วทำบุญจะได้มีทุนต่อพี่น้อง พ่อปู่นาคบนหัวหมูปู่อายตนะไว้ก็สิได้วันจันทร์ สิได้ผู้ใดโอนปัจจัยมาก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขาเจ้าโอนมา ลูกศิษย์ลูกหาโอนมาผู้ละ 100 200 มาซอยพ่อปู่นาคซื้อหัวหมูถวายปู่อายตนะเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันจันทร์ก็ค่อยตามแนวทางลาวของพ่อปู่นาค เพราะว่าพ่อปู่นาคจุดธูปหัวหมูแก้บนปู่อายตนะแล้วจะได้ตัวไหนได้ตัวอะไรครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายของพ่อปู่นาคมหาลาภ พ่อปู่นาคมีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องก็คือเลขตัวเก่าๆนั่นแหละพี่น้อง เพราะพ่อปู่นาคไม่มีเลขตัวใหม่ ไม่ได้ไปเอาที่ไหน เลขตัวนี้ก็ได้มาจากพุ้นละ บ้านมัดกันทรารมย์พุ้นละพี่น้อง บ้านมัดกันทรารมย์พุ้นละเด้อพี่น้องเด้อ มื้อไปบุญกฐินกับอาจารย์พยัคฆ์กับลูกแพรพุ้นละพี่น้อง ก็ฝันว่าผู้หญิงผู้เฒ่ามาบอกซิมใส่หูว่า 136 นะพี่น้องเนาะ 136 แต่ว่าบัดนี้พ่อปู่นาคก็เลยว่า 6 กับ 9 มันเป็นตัวเดียวกัน กับพี่น้องก็พิจารณาว่า 136 139 ซึ่งแล้วยังบ่แล้ว ผู้เฒ่าผู้นั้นก็ยังจูงพ่อปู่นาคเข้าไปในป่าอีกเด้พี่น้อง ซึ่งมันสิมีลำเทียนลำหนึ่งตั้งเข้าไว้ คือจั่งเขาเจ้าทำพิธีหยังจุดเทียนไว้ แต่ว่ามีเล่มเดียวเด้ แต่จักมันมีมือหยังโผล่ขึ้นมาจากดินพี่น้อง อันนี้เล่าหลายเทื่อ 10 เทื่อก็ยังบ่คักใจนะพี่น้องเนาะ มีมือโผล่ออกมาจากดิน โผล่ออกมาจากดินแล้วมาเขียนใส่เทียนนั่นว่า 136 35 แล้วก็ 29 พี่น้อง กับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ 6 กับ 9 มันอาจจะเป็นตัวเดียวกัน อาจจะเป็น 139 หรือ 136 ก็ได้ แต่ 35 นี่คือเป็นตัวอื่นบ่ได้ 29 นี่มันอาจจะเป็น 26 ก็ได้ <coughs> เพราะฉะนั้นให้พี่น้องให้พิจารณา พิจารณาซ่อมเบิ่งว่า สิ่งที่พ่อปู่นาคว่ามาเนี่ยพี่น้องป้องปายมักบ่ คันมักก็จั่งค่อยจัดเด้อพี่น้องเด้อ คันขัดก็จั่งค่อยผ่านไป ที่ผ่านมาปู่นาคก็ต้องขอกราบขอบคุณเอฟซีแฟนช่องสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังและให้กำลังแรงเชียร์แรงใจช่องน้อยๆของพ่อปู่นาค โดยเฉพาะเอฟซีผู้ที่เข้ามาใหม่ก็มื้อละคน เดือนละคนก็มี สองคนก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะพี่น้อง ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจช่องพ่อปู่นาคช่องน้อยๆหนึ่ง ช่องน้อยๆ แต่ว่า ก็ดีใจเด้ ซึ่งดีใจยังตอนนี้พ่อปู่นาคก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาไว้แล้ว สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งพี่น้อง นั่นก็คือการสร้างฐานพระเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จสรรพไปแล้วเด้อ เพิ่นเอา 80,000 พ่อปู่นาคก็หาเงินให้ได้แล้วครบ 80,000 บาทแล้วพี่น้อง ตามที่พ่อปู่นาคลั่นสัจจะวาจาไว้เลยเรียบร้อย บัดนี้ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ได้แก่การที่สิไปสร้างต่อไปนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็รอจตุปัจจัยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ รอจตุปัจจัยอยู่ ส่วนที่พี่น้องโอนมาให้ก่อนๆ ปู่นาคก็ไปให้ฐานพระเบิด ซึ่งเป็นหนี้เขาเจ้าอยู่เดือนหนึ่งพุ้นเด้พี่น้อง เป็นหนี้ค่าฐานพระอยู่เดือนหนึ่งพุ้นเด้พี่น้องเนาะ หากก็แล้วไปเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็คือสิเหลือแต่แค่สร้างองค์พระพี่น้อง เหลือแต่แค่สร้างองค์พระว่า จะหาจตุปัจจัยทางไหนในการมาร่วมสร้างต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญกับพ่อปู่นาคในการสร้างองค์พระก็ คันโอนมาแล้วหรือจั่งใดแล้วก็ให้วงเล็บไปนำเด้อ บอกพ่อปู่นาคอันนี้สร้างพระ อันนี้ให้พ่อปู่นาคใช้ต่างหาก พ่อปู่นาคสิได้แยกแยะไว้ต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ ของหมู่นี้ก็ได้ เอา บัดนี้เฮาพาไปเบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ พ่อปู่นาคจะพาไปดูตัวเลขว่า ตัวไหนเน้นหนัก ตัวไหนไม่เน้นหนักพี่น้อง ถ่ายทำอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ถ่ายทำอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้องก็ต้องเข้าใจพ่อปู่นาค เพราะพ่อปู่นาคไม่มีแอดมินนะพี่น้องเด้อ เอา นี่คือเลขที่พ่อปู่นาคให้ไว้สำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็เหมือนเดิมพี่น้อง ให้ 136 139 35 39 29 นั่นล่ะพี่น้อง ถ้าตัวอื่นมันเป็นจั่งใดแล้วก็พี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง 35 กับ 38 เด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมว่าทุกอย่างมันจะต้องไปหน้ามาหลัง คือต้องกลับนำมาล่ะพี่น้องเนาะ กลับนำครัวนำมาล่ะ ว่าง่ายๆ โลด 35 53 39 93 29 92 38 83 35 53 ล่ะ คันเล่นตัวอื่นบ่ได้อีหลีแล้วพี่น้องก็ซื้อ 38 83 35 53 ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วให้เอฟซีแฟนช่องพี่น้องป้องปาย ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้เฮงๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวย รวยเงินทองไปพร้อมกันมื้อนี้เบิดเปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอา สบายดีครับ สบายดีครับ